ก่อนชมคลิปวิดีโออย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ปริศด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากปริศ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับปริศก็จะพาพี่ๆมาอยู่ในเหรียญของพระอาจารย์ต้อมนะครับ ปภัสสโรเช่นเคยนะพี่นะ ซึ่งก็จะเป็นในชุดกองบุญนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า2เหรียญนี้นะครับปริศ ไปได้รายการอะไรมานะครับ 1 2 3โอ้โหนะครับ ในเหรียญนี้นะครับจะได้เป็นรายการ เหรียญเสมานะครับ ในชุดกองบุญนะพี่นะ อันนี้จะเป็นเนื้อทองสำริดนะครับ แล้วก็เหรียญที่2นะครับ มา 1 2 3โอ้โหนะครับเขาจะ เป็นเหมือนคล้ายๆพระปิดตานะครับ มาเดี๋ยวมาดูกัน 1 2 3นี่นะครับ ในองค์นี้นะครับก็ได้เป็น เนื้อสำริดเช่นกันนะครับ จะเป็นเหรียญเสมานะครับ นี่เสมาวัดท่าสะแบงนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะพี่นะ ตอนนี้นะครับกระแสเหรียญเสมานะครับของชุดกองบุญนะพี่ปังมากๆนะครับ ราคาสูงมากนะพี่นะ นี่นะครับปริศเองก็ไปปิดมานะครับ แล้วก็วันนี้นะครับได้มีการอัปเดตจำนวนการจัดสร้างนะครับ วัตถุมงคลที่อยู่ในชุดกองบุญนะครับพี่ มาเดี๋ยวปริศเอาให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้ เขาบอกมาแล้วนะครับ ว่าแต่ละรายการจัดสร้างเท่าไหร่นะครับ นี่นะพี่นะ เดี๋ยวเรามาดูจำนวนจัดสร้างก่อนเนาะ ในชุดกองบุญกฐินนะครับเขาก็จะมีหลากหลายรายการนะพี่นะ ถ้าเป็นรายการหลักๆเลยนะครับ ก็จะเป็นพระสมเด็จดินเผานะครับ จัดสร้าง 2,564 นะครับ ปิดตาพิมพ์ใหญ่จัมโบ้นะครับ 7,826 นะครับ ถ้าเป็นพิมพ์เล็กนะครับ 6,270 นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเหรียญดอกจิกนะครับ จะจัดสร้างทั้งหมด 15,000 เหรียญนะครับ ซึ่งในเหรียญดอกจิกนะครับเขาก็จะแยกเป็น 5 เนื้อนะพี่นะ จะมีกระไหล่เงิน กระไหล่ทองนะครับ ทองสำริดนะครับ ทองทิพย์ แล้วก็เนื้ออัปปาก้านะครับ อย่างละ 3,000 เหรียญนะครับ รวมกันแล้วจะได้ 15,000 เหรียญนะครับสำหรับดอกจิกนะ ต่อมานะครับจะเป็นเหรียญหล่อเสมานะครับ ถ้าเป็นเนื้อเหล็กเปียกนะพี่นะ จัดสร้างเพียง 1,600 เหรียญเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เหล็กเปียกราคาพุ่งมากนะครับ ถ้าเป็นเนื้อหล่อโบราณที่เป็นเนื้อสำริดนะครับ จัดสร้างเพียง 3,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ น้อยมากนะพี่นะ จึงทำให้เหรียญเสมานะครับ ราคาสูงขึ้นเลยนะพี่นะ พอจำนวนจัดสร้างออกมานะพี่ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับเหรียญนี้จะเป็นหล่อเสมานะครับ เนื้อ ทองสำริดนะครับ นี่นะ ในเหรียญนี้นะครับ แววตาสวยคมชัดมากๆนะพี่ดูนะครับ สวยๆนะพี่นะ เนื้อทองสำริดนะครับ ตอนนี้กระแสกำลังมานะครับ ราคากำลังตามไปกับเนื้อเหล็กเปียกนะพี่นะ นี่นะครับ จะเป็นพิมพ์เดียวกันเนาะ เห็นไหมเอ่ย นี่ผิวนะครับ แก่น้ำทองมากนะครับพี่เหรียญนี้นะครับ อันนี้จะเป็นคราบแป้งนะพี่นะ สวยๆนะครับ นี่ พิมพ์อะไรต่างๆนะครับ จะเหมือนกันกับเนื้อเหล็กเปียกนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ โอ้โห สวยมากนะพี่นะ เหรียญนี้นะครับ จะมีคราบแป้งด้วยนะครับ นี่มีเสน่ห์นะ ในเหรียญนี้จะได้หมายเลข 3088 นะครับ นะ 3088 แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะตอกวทบเช่นกันนะครับ โอ้โห ผิวสวยๆนะครับพี่ สวยจริงนะครับ นี่นะ ในองค์ที่2นะครับ ที่ได้มานะครับ ก็เป็นเนื้อทองสำริดเช่นกันนะพี่นะ ในคลิปนี้ปริศจะไปเก็บเนื้อทองสำริดมานะครับ นี่ ผิวสวยมากนะครับ แววตาสวยชัดเจนนะพี่นะ อันนี้ก็จะแล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนจะชอบที่มีแบบ บางคนก็จะชอบที่มีเหมือนคราบแป้งแบบนี้นะครับ บางคนก็จะชอบแบบเนียนๆเรียบๆนะครับ นี่นะ ในเหรียญนี้นะครับ ก็จะได้หมายเลข 297 นะครับ หมายเลข 3 หลักนะครับ นี่นะ ผิวสวยจริงๆนะครับ ส่วนราคาเช้านี้นะครับ ปริศไปเห็นมาแล้วนะครับ เขาก็จะเปิดกันอยู่ที่ 1,700 นะครับ นะ ณ วันนี้นะครับ แล้วก็มีบางไลฟ์นะครับ เขาก็จะจบกันไป 2,000 นะครับ อันนี้ก็จะขึ้นอยู่จังหวะด้วยนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวนะครับ แล้วก็หมายเลขนะครับ ถ้าออกทองเยอะหน่อยนะครับ ราคาก็จะสูงขึ้นอยู่ที่ความชอบของคนประมูลด้วยนะครับ บางคนเขาก็จะชอบเป็นเนื้อที่แบบเหมือนทูโทนนะพี่นะ ที่จะเป็นเนื้อทองทองแล้วก็จะตัดออกมาเป็นเนื้อที่เป็นเหมือนน้ำตาลนะครับ อันนั้นราคาก็สูงนะ อยู่ที่คนประมูลด้วยนะครับ <laughs> สไตล์ของคนเล่นนะครับ ว่าเขาชอบเนื้อแบบไหน ลักษณะแบบไหนนะครับ นี่นะ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่สำหรับรุ่นนี้นะครับ ถ้าถามปริศนะ ปริศนะชอบมากเลยนะครับพี่สำหรับเสมาเหรียญหล่อของพระอาจารย์รุ่นกองบุญนะครับ สวยมากสวยจริงๆนะพี่นะ แล้วก็จัดสร้างน้อยนะครับ อย่างที่ปริศบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะพี่นะ ว่าจำนวนการจัดสร้างเขาน้อยจริงๆนะพี่นะ เนื้อทองสำริดนะครับ 3,000 องค์เท่านั้น ถ้าเป็นเหล็กเปียก 1,600 องค์เท่านั้นนะครับ แล้วก็การรันหมายเลขนะครับ เท่าที่ดูมานะครับ เขาจะรันรวมกันหมดเลยนะครับ เพราะว่าเนื้อเหล็กเปียกนะครับ จะเจอหมายเลข มากกว่า 1,600 นะครับ 3,000 หรือ 4,000 นะครับ ปริศเคยเห็นมานะ ดังนั้นนะครับ ในเหรียญหล่อเขาจะต่อโค้ดรวมกันนะพี่นะ นี่ สุดท้ายนี้นะครับ ปริศก็ฝากพี่ๆ ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ปริศด้วย แล้วก็มาคอยติดตามชมว่าในคลิปหน้านะครับ ปริศจะนำเหรียญรุ่นไหนมาเปิดให้พี่ๆที่ชมกัน สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับ นี่ สวยเนาะพี่เนาะ